นำเสนอวิสัยทัศน์ผู้สมัครประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 งานการเจ้าหน้าที่และนิติการ กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดนำเสนอวิสัยทัศน์ของผู้มีสิทธิ์เข้ารับการเลือกตั้ง ตำแหน่งประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ ที่ห้องประชุมแคแสด อาคารเฉลิมพระเกียรติ และถ่ายทอดสดระบบ Online Streaming ผ่านเว็บไซต์ www.pkru.ac.th โดยมีอาจารย์ ดร.เพียงจิต ตันติจรัสวโรดม รองอธิการบดีฝ่ายบริหารเป็นประธาน ร่วมด้วย อาจารย์ธีรพงษ์ หนูไชยแก้ว คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางทิพาภรณ์ พรภิรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี ตลอดจนผู้บริหารและบุคลากร เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอแนวทางการบริหารของผู้สมัครทั้ง 3 ราย สำหรับการนำเสนอวิสัยทัศน์ในครั้งนี้ มีผู้สมัครตำแหน่งประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ เข้าร่วมนำเสนอวิสัยทัศน์จำนวน 3 ราย ได้แก่ หมายเลข 1 อาจารย์ ดร.อัครินทร์ ทองขาว จากคณะครุศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิภาวรรณ บัวทอง จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หมายเลข 3 อาจารย์ ดร.เชิดชัย กลิ่นธงชัย จากคณะวิทยาการจัดการ โดยผู้สมัครได้มีการนำเสนอแนวทางในการบริหารงาน ตามบทบาทและภาระหน้าที่ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ ในการเป็นตัวแทนของบุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุน ผลักดันนโยบายที่เกิดประโยชน์แก่มหาวิทยาลัย ในมิติของสวัสดิการ สิทธิของบุคลากร และการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และการให้บริการแก่ท้องถิ่น ซึ่งผู้สมัครได้มีการนำเสนอประสบการณ์ ทักษะ ความสามารถ และประเด็นที่จะขับเคลื่อน ซึ่งหากได้รับตำแหน่งประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแล้ว จะเข้าไปผลักดันให้เห็นผลเป็นรูปธรรม นำเสนอต่อประชาคม ทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ขอเชิญชวนบุคลากรทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ร่วมลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้า ในวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา 30 นาที และลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทั่วไป ในวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ณ ห้องรับรองแคแสด 3 ชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติ